ในวันนี้นะครับผมได้พาทุกท่านเดินทางมาอยู่กันที่บริเวณชายหาดกระทิงลาย อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี สืบเนื่องมาจากว่าช่วงหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาบริเวณชายหาดที่ทุกท่านเห็นอยู่ในเวลานี้นั้น ได้ประสบปัญหาสาหร่ายทะเลจำนวนมหาศาลเลยทีเดียวได้ลอยมาเกยติดบริเวณชายหาดแห่งนี้เป็นระยะทางยาวนับ ร้อยเมตรเลยทีเดียวซึ่งจุดนี้อยู่บริเวณด้านหลังบ้านสุขาวดีนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับได้มีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมา นั่งพักผ่อนหย่อนใจบริเวณชายหาดแห่งนี้ก็ต่างประสบกับปัญหากลิ่นเหม็นหรือกลิ่นเน่าเหม็นฉุนนะครับซึ่งตอนนี้ผมเองนั้นก็ได้กลิ่นรุนแรงมาจากสาหร่ายเหล่านี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งจากการตรวจสอบนะครับก็พบว่าสาหร่ายเหล่านี้มีลักษณะเป็นเส้นผมนะครับเหมือนเป็นเส้นผมสีเขียวนะครับแล้วก็มีการเกาะตัวกันหนาแน่นเลยทีเดียวในขณะนี้เริ่มมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลแล้วเนื่องจากว่าสาหร่ายเริ่มมีสภาพเน่านะครับทำให้มีกลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงเลยทีเดียวนะครับ โดยนักท่องเที่ยวนั้นที่เดินทางมาท่องเที่ยวนั้นก็ต่างถ่ายรูปและก็ได้นำภาพต่างๆเหล่านี้ไปลงในสื่อโซเชียลทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากนะครับซึ่งนอกจากปัญหากลิ่นเน่าเหม็นแล้วยังทำลายทัศนียภาพแหล่งท่องเที่ยวบริเวณชายหาดของกระทิงลายแห่งนี้อีกด้วยนะครับ จึงขอฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เอ่อทางเมืองพัทยาหรือหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ขอให้ช่วยลงพื้นที่เข้าดำเนินการในการเก็บกู้ หรือทำลาย สาหร่ายเหล่านี้ ให้หมดไปด้วยนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้นั้นเริ่มทวีความรุนแรงในเรื่องของกลิ่นนะครับและก็สภาพที่เน่าเหม็นจนทำให้พื้นที่บริเวณตลอดแนวแห่งนี้แหละนะครับเป็นพื้นที่ที่ดูไม่น่ามองนะครับและนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาอาจจะมีการถ่ายรูปต่างๆเหล่านี้ไปลงกระจายแพร่หลายได้นะครับก็ขอฝากหน่วยงานลงมาดำเนินการแก้ไขเพื่อคืนความเป็นธรรมชาติอันสวยงามบริเวณชายหาด กระทิงลายแห่งนี้ให้กลับคืนมาด้วยแหละนะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศของสาหร่ายนะครับว่าได้ส่งกลิ่นเหม็นยังไงและมีลักษณะเป็นเช่นไรให้ทุกท่านได้เห็นกันอย่างใกล้ชิดและจะทำการสอบถามพนักงานที่ดูแลในพื้นที่นี้นะครับว่า สาหร่ายที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นมานานแค่ไหนแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสาหร่ายที่เกิดขึ้นบริเวณ ชายหาดนั้นเป็นสาหร่ายยังไงมีลักษณะแบบไหนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะหยิบให้ทุกท่านได้ดูนะครับนี่นะครับเป็น สาหร่าย ที่ มีความ หนาเกาะตัวกันเหนียวแน่นเลยทีเดียวนะครับ เป็นลักษณะ เหมือนกับเป็นเส้นๆนะครับ สีเขียว ตอนนี้สาหร่ายเหล่านี้นะครับได้เริ่มมีสภาพเน่าและก็ได้ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณนะครับตอนนี้ นี่นะครับก็ เป็นลักษณะของสาหร่าย ที่เกยตื้นอยู่ในตอนนี้แล้วนะครับ พี่สวัสดีครับ ขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะครับพี่พี่พี่มากวาดขยะตรงนี้ทุกวันไหม
มาทุกวันค่ะ
แล้วผมถามหน่อยได้ไหมครับว่า นั่นคืออะไรครับเนี่ย
อ๋อนั่นคือสลาย
มากี่วันแล้วครับพี่สาหร่ายแบบนี้ครับ
อ๋อมันมามันมันจะมาช่วงนี้แหละช่วงเดือนนี้อ่ะ
เพราะอะไรครับพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วแล้วเขาบอกว่ามันมีกลิ่นเหม็นจริงไหมครับเวลาที่มันแห้งแล้วเห็นเมื่อคืนนี้ชาวบ้านเขาโพสต์ในโซเชียลกันว่ามันส่งกลิ่นเหม็นอย่างเงี้ยได้กลิ่นไหมฮะ
มันก็ได้กลิ่นกลิ่นเหมือนทะเลเหมือนน้ำเค็มแหละแล้วหนูได้กลิ่นไหมแล้วเนี่ย
ครับ
ใช่ใช่
แล้วแล้วแล้วจะอยู่อย่างนี้นานไหมครับพี่
ไม่นานเดี๋ยวมันก็ไม่มีแล้ว
หรอครับเขาเรียกอะไรป้ารู้ไหมครับ
เขาเรียกสาหร่ายสาหร่ายทะเล
แล้วที่ผ่านมาเวลาที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้มีหน่วยงานเข้ามาดำเนินการไหม
ก็มีค่ะมีเขาเก็บไปหลายรอบแล้ว
เก็บไปหลายรอบแล้ว
จ้ะ
อันนี้เป็นมากี่วันแล้วครับ
เป็นเดือนแล้ว
เนี่ยเป็นเดือนแล้วเหรอครับ
แต่ช่วงก่อนเยอะกว่านี้อีก
ครับ อืม
ช่วงก่อนเยอะกว่านี้มันมีแต่อยู่ช่วงนี้แหละช่วงอื่นมันก็ไม่มีหรอก
ครับแล้วแถวนู้นมีไหมครับป้า
มันก็มี
มีมีบริเวณนี้เนาะ
ใช่มีแค่นี้แหละเดี๋ยวมันก็หมดแล้วเพราะว่ามันแก่แล้วเดี๋ยวมันก็ละลายแล้ว
อ๋อ อืมครับ
อืม
แต่คือมันจะมีช่วงเดือนนี้ช่วงเดือนกุมภาเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่มันจะมีอยู่ช่วงนี้แหละ
ครับแล้วก็มีเฉพาะบริเวณนี้เหมือนกัน
ใช่มันไม่ค่อยมีดูบริเวณอื่นมันก็ไม่ค่อยมี
ครับ ครับอ่ะโอ้ยระวังนะครับ